เพราะว่าคนทำแกงรันจวนถ้วยนั้นนะ ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับแก้วแน่ๆ เรื่องที่พ่อให้ช่วยตามหา ว่าใครเป็นคนทำแกงรันจวนถ้วยนั้นน่ะลูกตามให้พ่อหรือยัง
เด็กที่ร้านบอกว่าทำใบประวัติหายไปแล้วครับ
เอ้า ทำไมมันสะเพร่าอย่างนี้วะฮะ
พ่อครับ จริงๆผมว่า มันน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าครับที่แกงรันจวนถ้วยนั้นมันรสชาติเหมือนกับที่น้าแก้วทำนะครับ
อาคินแกรู้อะไรไหม แกงรันจวนของร้านเราเนี่ย พ่อก็ได้สูตรมาจากแก้วนี่แหละ แล้วต่อให้แม่ครัวเก่งๆกี่คนต่อกี่คนทำนะ มันก็ได้แค่ใกล้เคียงอะ แต่แกงรันจวนถ้วยนั้นน่ะ มันรสชาติเหมือนที่แก้วทำไม่มีผิดเลยอะ เพราะว่าคนทำแกงรันจวนถ้วยนั้นน่ะ ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับแก้วแน่ๆ
ทำไมแกไม่บอกพ่อแกไปเลย ว่าแกงรันจวนที่พ่อแกกินน่ะเป็นฝีมือของขวัญเนตร
เขาทำทุกอย่างได้เหมือนน้าแก้วขนาดนั้นนะ ยิ่งถ้าพ่อรู้ว่าขวัญเนตรเป็นคนทำนะฉันว่าตะเลิดไปกันใหญ่นะ
เฮ้ย แต่คนเราจะทำอาหารสูตรคล้ายกันก็ได้นะ หรือไม่เขาก็อาจจะเรียนสูตรมาจากที่เดียวกันกับน้าแก้วก็ได้ คิดมากนะ
เฮ้ยยังไงก็ช่างเถอะยังไงฉันก็ไม่ยอมให้เขาเข้ามายุ่งกับพ่อฉันละ
แต่แกลองคิดมุมกลับกันดูนะเว้ย พ่อแกจมอยู่กับความทุกข์มายี่สิบกว่าปี พอเขามาเจอขวัญเนตรเขาก็ดูมีความสุข ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตตามปกติ และที่สำคัญเนี่ยเขาไม่กินเหล้าไปวันๆเหมือนแต่ก่อนแล้วด้วย มันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอวะ
แหม คิดบวกจังเลยนะ พ่อกับป้าแห่งบิ๊กซี
ฉันน่ะคิดบวก แต่แกพร้อมบวก
อยากให้ใครคนนั้นที่ฉันเฝ้ารอเป็นเธอได้ไหม คนที่เปลี่ยนโลกทั้งใบที่เหงาให้มันสวยงามคนที่รักจริงไม่ทิ้งกัน ไม่ว่ายังไงก็ตามแอบขอกับเธอ